จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับตอนนี้เราก็อยู่กับผมท็อปกันอีกเช่นเคยซึ่ง <laughs> ก็ถึงเกมประเภทนี้ผมเล่นเกมมาหลายหลากประเภท หลายประเภทมากๆซึ่งมาถึงเกมประเภทนี้แล้ว ซึ่งเกมประเภทนี้น่าจะยากมากๆเลย ดูคุณไหมทุกคนคุณ เฮ้ยรอตั้งนานแล้วเนี่ยโอเค ใช่ เฮ้ยเร็วๆไป กระโดดพุ่งตัวไปมันมีคนเบียดเยอะชิบหายเลยเนี่ย อยากกลับเบียดไปซื้อของลดราคานะเนี่ยเฮ้ย นี่พวกเองจะไปซื้อของลดราคาหรือไงอ่ะ ใจเย็นๆท็อปใจเย็นๆใจร่มๆให้สงบเข้าไว้ ถ้าทุกคนเห็นผมหัวร้อน ผมหัวร้อนจริงไม่เหมือนคลิปอื่น ตรงนี้ เย้ได้ที่หนึ่งด้วยมันง่ายกว่าเกมนั้นจริงๆ โอ้ โหแสดงว่าก็ไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่ได้เหมือนกับชื่อเสียงที่บอกไว้ ว่ายากนักหนา ซึ่ง หลังจากนั้นก็รอให้มีคนชนะประมาณ16 คน ซึ่งเอาแปลว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณผู้ชมไปมากกว่านี้เอาแปลว่าตัดไปที่ทุกคนชนะหมดแล้วกันทั้ง16 คน โอเค ตบมือ โอ้ มาดูกันว่าตอนนี้ก็ชนะหมดแล้วเหลือ15 คนเย่ ตัดไปได้1 คนเย็ด ไม่เห็นจะยากอย่างที่ คนที่เป็นตำนานคนนั้นบอกเลย โอ้ก็ไม่เห็นจะยากอย่างที่คิดนี่นา เกมห่านอะไรฟะเนี่ย หลับเลเซอร์นั้นเหรอดูจากสภาพก็น่าจะ ง่ายๆแค่ เอ๊ะ ไม่น่าพุ่งเลย มันเราก็แค่ประมาทเกินไปนะประมาทเกินไป เอาไปว่าเริ่มเล่นเลยแล้วกัน เริ่มเล่นต่อ แบบ เล่นแบบใจเย็นๆอ่ะเกมนี้น่ารักจะตายภาพกราฟิกอ่ะไม่ทำให้หัวร้อนหรอกร้อนถึงเพลงชัดด้วยเฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะพยายามพูดมากๆแล้วกันเพื่อไม่ให้เพลงติดลิขสิทธิ์มา โอเคโอเคโอเค ในเกมนี้ไม่มีเพลงที่ไม่อยากจะซักผ้าด้วย ซึ่งไม่มีเพลงนั้นใช่ ก็คือข้อเสียของเกมฟรีเลยแหละ คือแบบมันไม่มีเพลงในตำนานนั้นนะไม่อยากจะซักผ้า ไม่อยากจะซักผ้า เดี๋ยวผมจะร้องเพลงเองแล้วกัน ไม่อยากจะซักผ้า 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 โอ้ย ลืมไปว่ายังมีปุ่มกระโดด กระโดดพุ่งเข้าไปมาหาอ๋อเสร็จ เมื่อกี้ก็แหละอีกไม่อยากจะซักผ้า ไม่อยากจะซักผ้าเอ๊ะ เลื่อนเสียหายเลยนะ ไม่อยากจะซักผ้า มันจะเป็นไปได้ปะ เออ อ่ะ ว่าจะได้ ไม่อยากจะซักผ้า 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 เย้ไม่อยากจะซักผ้า มาดูคนกันว่าคนคนนี้เขาจะรอดหรือเปล่าตายเหมือนเดิม บัดนี้ก็ตายผู้บัดนั่นก็ดูมีความฝัน โอเค นอนสักแป๊บแน่พักผ่อนรอผู้ชนะคนต่อไป อ้าวไม่มีผู้ชนะคนต่อไปเหรอ มีแค่15คนนะ โอเคดี แล้วต่อไปเราจะไม่ประมาทแล้ว เช็ดอะไร ยัง โอ้ห้ามตก โอเค ดูจากสภาพ โอ้ช่องแคบวลากาไม่ง่ายนะ ไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่มีทับซ้อนสองอย่าง โอเค เห็นไหมสามารถทำลายกำแพงได้ด้วย อ่ะ รอดมาได้เห็นไหมง่ายๆ อุ๊บ อ่ะ ใครจะไปรู้ล่ะว่าโดนขอบไม่ได้อ่ะ ไม่เห็นจะบอกเลย โอ้กฎกติกาไม่บอกตรงๆ เมื่อกี้มันไม่ยอมบอกเฉยๆนะว่าแบบไม่สามารถโดนตรงนั้นได้ อู้ด่านใหม่ โอเคเราจะด่าตัดด่านเก่าเลยนะ เกือบตายแล้วทำไมมันคุ้นๆเหมือนด่านสุดท้ายในเกม Fall Guys เลย แม่ม เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆปืนใหญ่ไว้มันจะไม่ยิงโดนเรา เออ โชคร้ายชิบหายเลยตูเนี่ย อันนี้อยู่ไกลไม่ได้ เดี๋ยวโดนอัดหน้าเหมือนช็อตกัน เอ๊บอ่ะ โอเครอดมาจากนรกได้ขุมที่หนึ่งแล้ว ง่ายๆอ่ะผ่านเข้ารอบได้ง่ายๆอ่ะ อู้รถไฟก็เหลือ16คนเหมือนเดิมไม่มีรถเหลือ15แล้วตอนนี้เพราะเราแพ้เยอะเกินไป โอ้ด่านตกนี่ก็ถ้าเข้าใจอันนั้นก็จะง่ายๆแล้ว โอเค โอ้ เกือบโดนไฟ มีคนตายให้มากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เย้ ชนะแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผ่านเข้ารอบมาได้ครั้งที่3อ่ะ เย่ โอ้ห้ามตก นี่ใช่ด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ถ้าด่านสุดท้ายนี่ดีเลยนะ จัดว่าแหลม แต่ข้อเสียคือ แบบถ้าอยู่ด้านบนมีสิทธิ์ที่จะล่วงได้ ง่ายๆเลย เกือบเกือบเกือบ ไม่ไม่ไม่ ไม่ตกมาเยอะเลย อ่ะค่ะ ออกแม่ม ก็ถือว่ารอบที่3ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะ โอเค เอาเป็นว่า มาดูกันว่ารอบเอาเป็นว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกัน มาดูกันว่ามันจะทำให้เราหัวร้อนไหม เกมภาพน่ารักขนาดนี้ไม่ทำการอะไรฟะเนี่ย อ๋อเป็นด่านน่าจะคล้ายๆกับ เรียกว่าอะไรนะ อ๋อฟุตบาทประเทศไทยอะที่แบบ เวลาเหยียบแล้วแบบมันจะแบบมีน้ำซุดขึ้นมา อันนี้แค่พื้นโตะอะ พื้นโต๊ะเฉยๆเย่รอดง่ายๆ แค่พื้นโต๊ะเอง เรามีประสบการณ์จากฟุตบาทประเทศไทยแล้ว ฟุตบาทประเทศไทย ได้อะไรเนี่ย โอ้แทมเปอร์เดน การกระโดดแบบนี้อันตราย ใช่อันตรายจริงๆ โอ้ยชิ อย่างนี้จะแพ้ปะเนี่ย เข้ารอบเป็นหนึ่งคนแล้วเนี่ย โอเคก็ได้เล่นแบบ ไม่ใช้ทางลัดก็ได้ แค่นี้ง่ายๆนะ โอเค อย่าทางแบบนี้จริงๆ โอเคอย่างน้อยเราก็รอดมาได้ อึ๊บ อ่ะ เป็นคนที่8จะชนะแล้ว เย้ เกือบแพ้แล้วเนี่ย เย้ ในที่สุดก็เข้ารอบที่3มาได้ ง่ายง่ายนะ ห้ามตกนั่นเหรอ รู้จักสภาพรู้สึกว่าด่านนี้ใช้ดวงอะ เขาบอกว่าตรงกลางคือจุดที่อันตรายที่สุด ก็ เขาบอกว่าจุดที่คนเยอะจะดีจะอันตรายที่สุด เพราะว่า จุดที่คนเยอะนั้นแบบ มันจะได้เยอะอ่ะ แบบคนจะตายเยอะขึ้น ประมาณนั้นแหละ เอ๊ะมาเยอะอยากกลับเป็นรอบสุดท้ายเลย อย่าบอกนะว่านี่คือรอบสุดท้าย ใช่รอบสุดท้าย มาดูกันว่าตอนชนะจะมีอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้เราจะไม่ชนะก็ตาม มีอะไรเกิดขึ้น ก็มันก็จะได้บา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 ไม่มีแอนิเมชันอะไรเหมือนในเกม Fall Guys เฮ้ยเร็วๆเข้าเดี๋ยวเพิ่งเต้น ซึ่งถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็จะปลดล็อกของรางวัล ตอนนี้ก็ได้อัญมณีมา50ซึ่งมันจะมีเครื่องแต่งกายบาบาบา ซึ่งแต่ละอันบางครั้งก็จะต้องสุ่มด้วย ซึ่ง เราสามารถปรับแต่งตัวละครให้เป็นผิวสีไหนก็ได้ นี่อีโมดด้วย อ้าวไม่มีเปลี่ยนสีเสื้อเหรอ มีแต่ เปลี่ยนสีผิวอะ โอ้ เอาเป็นว่าขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าคลิปนี้ถึง 5 ไลค์จะเล่นเกมนี้ต่อหรือยอดวิวดีๆ ประมาณสักเลย 20 วิวก็จะกลับมาเล่นอีก บ๊ายบาย